เหรอ
อ่ะกดแล้ว
<coughs> ไอละ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับ VALORANT นะผมแล้วก็หญิงนิรนามคนหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
หลายคนคุ้นเสียงอยู่นะ
คิคิ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรน้องไม่บอกหรอกว่าน้องชื่ออะไร
Match found.
ใครจำคนนี้ได้นะผมก็คือในคลิป จี ที เอ แหละแต่ผมลบไปแล้วล่ะ
แล้วเราทำไม
เอ้าก็ตอนนั้นเราโอ้ยอย่าพูดดีกว่าทุกคนโอเคอันนี้ผมก็พา
ดักฟังลาเจ้า
ผมก็ตามคลิปทุกคนพาแฟนเก่ามาเล่นเกม VALORANT <laughs> เดี๋ยวพาแชมป์เลยเดี๋ยวผมจะเป็นตัวไอโซว่าจาก skill ให้เพราะว่าเดี๋ยวให้อ้วนผมแบบเป็นเลน่าเหมือนเดิมเห็นนางเล่นเลน่าบ่อยไงมีอะไรเออมีช่อง stream อะไรปะฝากได้นะ
ฝากช่อง stream ในเพจ Double Bear ด้วยนะคะ
อ่าไปกดได้เลยนะ
พี่ไม่ได้เปิดเสียงเกมใช่ปะ
แชมป์ เปิดเปิดพี่เปิดอยู่
แล้วได้ยินเสียงมันกรี๊ด
อะเสียงแชมเบอร์พูดใหม่เหรอ
เออมันกรี๊ด
พี่ไม่ได้ยินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูยอด
เป็นสิบรอบแล้วมันกรี๊ดเนี่ยจนหนูจะปิดเสียงมันแล้วเนี่ย
อ๋อพี่ปิดเสียง player ไปแล้วพี่ไม่ได้ยิน
จะปิดไม่ได้นะ ปิดไปเลยนะมันกรี๊ด
ปิดตั้งนานแล้วจ้าแมตช์หนึ่งมาดูว่าผมจะพาอ้วนแชมป์ได้หรือเปล่า
ต้องหนูมากกว่ามั้ง
เฮ้ยเลน่าเลน่าเลน่าบอดพี่โอ้ย
วายวายออกไม่ได้
ผมเลยอ้วน
อุ๊ย
Last player standing.
อุ๊ย มันทางนี้
ปืนปืนปืนตังค์ไม่มีแล้วชิบหาย
บีบีเข้าบีแล้ว
โอเคไป
อุ๊ย แบงโดนเฉย
ฟุกฟุกอะไรวะฟุก ดูใส่ว่ามึงเอ้ย
Spike down B.
อยู่ข้างล่างอะพี่เข้าไปเลย
One enemy remaining.
สวย
ยินเสียงแชมเบอร์
นี่ไง สวยพี่ทำมิ่งดีจัดเลย
ฟุกอ้วนฟุกชัวร์พี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอ้วน
No other option.
เข้า A กันครับเข้า A กันแล้วเข้า A กันแล้ว
Enemy tag.
เข้า A เข้า A
Spike planted.
อุ้ยโดนเฉียด อ้วนขึ้นไปบนเลยแนะนำ เอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
อืมเพื่อนไม่พีคอุ้ยโอ้โหลูกซองอีกแล้ว ไอ้นี่มันเป็นอะไรนักหนากับลูกซองนี่ฮึ
ดูสองจ้าเอเหรอ
ใช่อัดหน้าหนูเลย
อะไร
หนูอุตส่าห์แบบบอดมันโดนนะบอดมันโดนแต่ว่ามันยิงหนูโดนเข้าไปในควันอะแล้วรอเพราะว่ามันลูกซอง เข้าไปในควันเลย
อยู่
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วพี่พี่มันเข้าไปแล้ว
One enemy remaining.
ซองเหรอฮะ
เออพี่ยิงมาตายหนูยิงไปยี่หก
กดผิดว่ะ ว่างไหนอะ
ซีซีซีวางซีวางซีตรงไปตรงไป
Spike plant. Last.
สแกนปั๊บเดี๋ยว ulti พี่เอาเลย
เอาเลย
พี่มี ulti นั่นแหละ ulti ใส่ไง จะให้เอาอะไรอะ
<laughs> โอเคโอเคถามว่าเอาเลยอ่ะ
Scanning ahead.
ตอนกัน
มันอยู่ในนี้อ่ะ โอ้โห timing ไม่ดี
Cutting their vision. thirty seconds left.
เออ ระวังหลังก็เป็นนะ
One enemy remaining. Spike down A.
เอาแล้วไป
Reloading.
ดีแล้วดีแล้ว
เอ็ด
Spike's here.
เออสวย
หนูจะเอ็ด
I am a mountain.
เคบีจ้าเจ๊ตาแม่
Keep up.
มารุมอะไรตรงนี้แหละ
Here.
โอ้โหปืนแชมเบอร์ฝั่งไหนเนี่ย ยิงไม่โดนกูหรือไงวะถามจริง แชมเบอร์ลุยเลย เออ
Gun here.
โอ้ยนี่เอาไปหนูลองหนูลองหลังหลังกล่องหลังกล่องหลังกล่อง
ชิบหาย
หลังกล่องหลังกล่องนั่นนั่นนั่นเห็นยัง
ของพี่เหรอ
They were not good.
สวยเอาปืนอะไรเป้ามีตังเป้า
คิดมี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 
โอ้ต้นเจ็ดพันสองนี่นี่เอา Phantom เอา Phantom นี่
เอากดผิด
อ่ะ
นี่
นี่เอา Phantom
นี่เหรอ
ไม่ใช่พี่พี่กดทิ้งไปยังปืนอะ
หาก่อนอ่ะหนู Phantom โอเค
Need a drop.
อ่ะกดกดกด
ไป
Thank you.
เอาไปไปกดเดี๋ยวรอบหน้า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 
เอ้า หนูโดนแต่โอเมนคนเดียว
Spike planted.
บีเหรอ
หนูไม่ได้โดนคนอื่นยิงเลยแล้วหนูก็ไม่ ได้ยิงคนอื่นเลย
Multiple enemies B.
หนูมายิงมันไม่ตาย
Enemy mark.
เป้าหมายเลน่าหนึ่งตัวโอเค ไป คนโดนเลน่าแน่นอน
Reloading.
ไปถึงคนเอา
So close. Reloading.
โอ้โหไม่จะเอากี่ตัววะเนี่ยว่าจะซื้อปืนอะไรพี่อ่ะ
Last player standing.
พี่จะเอาอะไร Phantom หรือ Vandal
เอ่อ อันนี้ ก็ได้
Need a drop.
ซื้อหน่อย
ไม่ใช่เอา Phantom Phantom อ่ะ
ฮะ อ่า
Need a drop.
อ่ะกดซื้อ
Thanks.
Thank you.
thank you
เอ้า พี่อย่ากด ขอดิเอาไป
Track them down.
อ่ะ
เอามากดจีทิ้งอ่ะ
โอเคไปจะไปเถอะ
ออกไปทางขวามี
ขวามือเนาะ
ใช่
อือหือ
พี่ออกช้ามาก
แม่งเล็งรอและ timing แม่งได้มากเลยแม่งเล็งรอ
เดินออกไปเลยไม่ต้องย่อง อะไร ถึงหัวผิด
Your fault. Reloading.
Defeated.
มึงเอา Sheriff ยิงกูเหรอฮะ rush A ป่ะ rush A rush B เอา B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  พี่พี่สแกนก่อนนะ
Here. Scanning ahead.
โอ้ยโดนยิงโอ้ยเหลือเก้า
เสร็จเนี่ย
There.
เออมันลอยหลังอ้วน
โอ๊ย
เอา โอ้โห
โอ้โห
ไปอ้วนมาเดี๋ยวลิสมากระโซว่ามา เอ้ยอ้วนอ้วนเอาเอาสไปมาก็ได้นะเดี๋ยวลัดซีเลยพวกมันไม่ค่อยรับกัน เลยเอาเข้ากันหมดแล้ว ในหน้ามันอยู่ข้างหลังอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
เออ โซว่าคนอยู่หลังเพื่อนไม่ใช่เข้าก่อนด่าตัวเองนี่แหละ
Blocking sight.
อือ อ้วนอยู่ไหนอ๋อยังอยู่นี่วางเลยมาอ้วนเอ้ยอ้วน
One enemy remaining.
ทำไมมันนิ่งอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้เหมือนกันยืนเล็งรออะไรไม่รู้
อ๋อ เอ เอฟ เค เหรอ อ้าวสวยดิ เอ เอฟ เค เจ็ด เอ แชมเบอร์กับเซจะจีบกันหรือไง
เฮ้ยมันอยากคุยภาษาอังกฤษทั้งทั้งที่ที่มันแบบว่าแบบสงสารคนอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องแต่แบบอย่างฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่แค่อ้วนอ่ะพี่ก็เหมือนกันน่ะแต่ค่าคำ
Reloading.
standard พออ่านได้
คือแต่ก็รู้แต่ก็รู้อยู่แล้วก็แบบ
Scanning ahead.
พี่สแกนไปแล้ว
Taken out.
ออกมายืนกลางแจ้งทำไมวะถามจริง
Reloading.
อะไรครับแชมเบอร์ ว่าดูแชมเบอร์ดิ เห็นโซฟาหล่อไม่ได้เลยไงวะ แชมเบอร์ตัวเดียวก็ไม่น่ากลัวนะมั้งเอาเขาวางนี่เลย ไปวางวางวาง เอ เอฟ เค แชมเบอร์ เอ เอฟ เค เอ้ยเอาวะ หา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 
You were barely worth the
รวยซะด้วย
อ้วนบอกผู้ชมว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างอะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เหรอไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะวันๆเล่นแต่เกมค่ะ
อ๋อ
Here.
น้องเขาไม่น้องคิดถึงผมเลยทุกคนเห็นไหมคนเราคนนี้เลยนะ
Revealing area.
ไม่คิดถึงใครคิดถึงไม่คิดถึงใครคิดถึงไม่มีนะคะ
อืมเออสแกนได้หนึ่งตัวเอาตั้ง
ไอโอเมนเล่น แต่ลูกซองไอ้บ้า
A bow and arrow is old-fashioned. Sometimes old ways are best.
jump scare ละมั้ง
เออเล่นยังกับพี่แม่
โอมันเป็นผีไง
งเอาแล้วพี่ทิ้งแฟนทอมทำไมมันดีกว่า
Here.
ขายอันนั้นทิ้งซะเอาโยนทิ้งทำไมเอาเพื่อนโยนทิ้งหมดเลย
ก็ Phantom พี่อ่ะอันเก่าพี่เอามากลับมาใช้เอาเอาโยนโยนกันว่าเล่นเลย
Enemy mark.
โอ้ย
อุ้ย
ไม่มีใครเข้าเลยเหรอ
เอาว่าแล้วเดินสีกับใคร เดินสีกับโอเมนโดนโอเมนอีกแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไป อ้วนโดนโอเมนมึงขวางทำไมเนี่ย
เทอีกแล้ว ยิงเลย
Neutralized.
สวยเพื่อน
อันตีมาแต่กูกูต้องสแกนเออโดนพระทรง อ้วนเนิร์ดแล้วเนี่ย
Here.
เดี๋ยวพี่สุ่มอันตีแล้วกันเนาะ
อืมแกสุ่ม
I am the hunter!
Here. Here.
ไม่มีโดนเลยเลยมัน
Here.
ไม่ไม่มีอยู่กันเลย มันหลบอันตีกันแล้ววะ
Enemies cutting their vision.
Take flight.
หน้าต่างใช่ไหม หลังกล้องหลังกล้องมีหลังกล้องมี พี่บินโดนหลบอ่ะหลบหลบกระสุนเอาเอาดิ เอาดิอ่ะเจ๊เจ๊หลังกล้องเจ๊หลังกล้อง สวย เฮ้ยอ้วนมานี่มานี่นี่แชมเบอร์มัน โอ้ยสกายแฟดมา ซีมีสกายหนึ่งตัว อ้วนอย่ามีสกายนะเอออ้วนหลัง ทำไม
Spike down. Attacker spot standing.
อ้วนเขาลอยหลังหมดแล้ว อือหือเรากับอ้วนก็กากพอๆกันนะเนาะ
ก็ฝีมือมันได้แค่นี้
timing เริ่มไม่ได้แล้วงงเลย ช่วงนี้เจ็บดอเจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บคอ พูดชัดๆพูดชัดๆมีเมียโอเมน
ชอบดักใช่ไหม ไม่มีไม่มีแต่พี่พี่เข้ามาแล้ว
เอ้าแล้วเพื่อนไม่ยิงอ่ะ
Spike down mid.
พี่พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้โหคือเล่นมีดกันอีก
โอเคยอมแพ้แน่งานเนี้ย
Last player standing.
เอามีดไปเล่นมันโยนแล้ว
อืมล่างหัวคมคม
One enemy remaining.
ดี เฮ้ยเจ็ดสายแบกพี่ว่า
ระหว่างเจ๊กับเลน่าฟังมัน easy เฉยนะ
อืม
ทางที่สิบเอ็ดต่อสิบสาม บอก easy เฉย
Defenders win.
<laughs> โอเค แมตช์หนึ่งก็เดือดเอาเรื่องอยู่โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมพูดเยอะไม่ได้เจ็บคอตอนเนี้ยแล้วก็กดฝากกดไลค์เพจของอ้วนผมด้วยนะครับผม
มาปู
<laughs> เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างหน้าจอเนี่ยแหละจะเล่นตัวอะไรดีวะเนี่ย อ่า duel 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 หนึ่งตัว
Just take a seat. I got this.
โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปเล่นก่อน <laughs>